บ้านพร้อมสวนสวยๆเนื้อที่ 9 ไร่นะฮะ โดยเฉพาะตัวบ้านนั้นสร้างจากไม้สักทอง และพื้นที่สวนเป็นสวนสวยๆสวนผสมนะครับ มีมะพร้าวและผลไม้อื่นๆ เกือบทุกชนิดเลยเต็มพื้นที่นะครับ เนื้อที่ 9 ไร่กว่านะคุณผู้ชมพร้อมกับบ่อปลาสวยๆให้ด้วยนะครับ หลังนี้เพิ่งเปิดขาย เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดภายในกันเลยนะครับคุณผู้ชม มาอีกหลังแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้เนื้อที่ 9 ไร่ด้วยกันนะฮะ บ้านนะครับเป็นบ้านชั้นเดียวหลังใหญ่นะฮะ3ห้องนอน 3 ห้องน้ำแล้วก็มีเรือนรับรองด้วย และในพื้นที่นะครับมีต้นมะพร้าวและผลไม้อื่นๆเกือบทุกชนิดเลยคุณผู้ชม เดินระบบน้ำระบบไฟไว้ทั้งหมดนะฮะและที่สำคัญนะครับด้านหน้านั้นมีบ่อปลาสวยๆนะครับซึ่งทำเป็นคันกั้นดินไว้เรียบร้อยและมีสวนมะพร้าวล้อมรอบด้วยนะครับด้านหลังของพื้นที่นะฮะคุณผู้ชม รอบๆของตัวเขตที่ดินนั้นก็จะเป็นตัวต้นสักนะครับต้นสักนั้นอายุเยอะแล้วล่ะนะอันนี้สามารถตัดมาสร้างบ้านได้เป็นหลังเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็ตัวพื้นที่มีผลไม้หลากหลายเลยนะครับโดยเฉพาะโซนด้านหลังนี้ก็มีเกือบทุกชนิดเหมือนกันนะฮะเหมาะสำหรับอยู่ในยามเกษียณนะครับหรือคุณผู้ชมที่ ทำเป็นบ้านพักตากอากาศก็เหมาะเช่นกันนะครับพื้นที่นั้นตั้งแต่บริเวณด้านหน้านะครับยาวจรดด้านหลังเลยคุณผู้ชมโซนของด้านหน้านั้นเป็นสวนมะพร้าวตัวบ้านนั้นอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็สวนอีกสวนหนึ่งจะอยู่ด้านหลังนะครับ ในส่วนของตัว ด้านหน้าเนี่ยเป็นถนน เลียบคลองชลประทานนะครับ ตัวพื้นที่เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าตรงนี้เลย นะฮะมีทั้งต้นมะกรูดต้นมะพร้าว หลักๆแล้วจะเป็น ต้นมะพร้าวนะครับ มะพร้าวก็ประมาณ 5-6 ปี ซึ่งตอนนี้ก็เก็บผลผลิตได้หมดแล้วนะครับ ตัวแนวเขตของบ้านเนี่ยจะอยู่รั้วข้างในนะครับ ถัดไปก็จะเป็น พื้นที่สวนอีกนะครับ แต่ในโซนของด้านหน้าตรงนี้เนี่ย สวนมะพร้าวเต็มพื้นที่ประมาณเกือบ5 ไร่นะฮะ เกือบ5 ไร่แล้วก็ ระบบน้ำต่างๆทุกอย่างวางไว้หมดแล้วนะครับส่วนตัว คนดูแลเนี่ยใช้แค่คนเดียว พื้นที่10 กว่าไร่เนี่ยคนเดียวนะครับคือคนเดียวเอาอยู่เพราะว่าเขาวางเรื่องหลักๆเนี่ยเรื่องรดน้ำเนี่ยเขาวางระบบน้ำไว้หมด นะฮะตัวท่อตรงนี้นะเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆส่วนตัวมะพร้าวเนี่ยไม่ต้องเก็บเองนะครับ มีคนมาเหมา เวลาเขามาเก็บทีนึงก็แล้วแต่ช่วงเนาะถ้าช่วงไหนถูกก็ประมาณลูกละ7 บาท นะครับช่วงไหนที่แพงหน่อยก็ประมาณ12 บาท คนที่มาตัดก็ตัดเสร็จปุ๊บรวมถึงตัดแต่งกิ่งทุกอย่างให้ด้วยนะครับ นี่ อันนี้เป็นระบบน้ำนะครับที่ เวลารดน้ำเนี่ยเขาวางไว้หมดแล้วนะฮะ เนี่ยยาวไปสุดนู่นเลยนะครับ หลักๆแล้วก็เป็นสวนผสม และในขณะเดียวกันก็มีขึ้นร่องไว้ด้วยนะครับ เนี่ยยาวถึงด้านหลังเลย ลักษณะของต้นประมาณนี้เนี่ยคือเรายังสามารถเก็บเกี่ยวได้อีกนานไม่ต้องเสียเวลาปลูกนะครับ กว่าจะปลูกจนเขาแบบมีลูกเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งเลยนะครับ นี่ก็อยู่ได้เลยนะฮะ อยู่ไปด้วยสร้างรายได้ไปด้วยนะทุกคน ข้อดีคือใช้คนงานไม่เยอะนะครับ มีส้มด้วยนะครับ เนี่ยโซนด้านหน้า เข้ามาปุ๊บนะเวลาเจอรั้ว นะครับเข้ามาก็จะเป็นโซนของ ภายในแล้วนะฮะทุกคน โซนด้านหน้านะครับ เวลาเราเข้ามาก็ จะเป็นในส่วนของ ตัวบ่อนะครับ ซึ่งบ่อนี้มีขนาด ประมาณ100 ตารางวา แล้วก็ขอบบ่อนี่ทำเป็นคันกั้นดินนะครับ รอบๆนะฮะมีรั้วรอบขอบชิด ต้นมะพร้าวนะฮะมะพร้าวนี่โตแล้วนะครับ โตแล้วประมาณนึงเลย นี่นะครับสามารถเก็บผลผลิตได้ตลอดนะครับ เป็นแบบลักษณะสไตล์บ้านสวนอยู่พักผ่อนสบายๆนะครับ ตัวของน้ำเนี่ยเขาจะมีปั๊มนะครับคอยเปลี่ยนน้ำอยู่ตลอดนะครับด้านหน้าของเราเป็นคลองชลประทาน ฉะนั้นการถ่ายเทน้ำนั้นดีนะครับ เนี่ยผมชอบบรรยากาศข้างในตรงนี้นะ มีเรือรับรองหลังเล็กๆนะครับระเบียงตรงนี้ด้วยแล้วก็บ้านหลังใหญ่ นะฮะ ตัวทางเข้านะครับ อันนี้ปูเป็นอิฐตัวหนอน แล้วก็เข้ามาสามารถเข้าไปจอดรถตรงเรือรับรองตรงนี้ได้ และในส่วนของ ด้านในก็เป็นบ้านชั้นเดียวยกพื้นสูง3ห้องนอนนะครับ เลยไปด้านหลังนะครับมีพื้นที่ลงจอดรถอีก1จุดและยาวสุดด้านหลังก็คือเป็นสวนผสม เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในบ้านกัน เราเข้าไปหลังเล็กก่อนเนาะ ตัวหลังเล็กนี่นะครับจอดรถได้1คัน นะฮะเป็นบ้านชั้นเดียวเหมือนกัน นี่ตรงนี้มีบ่อปลาคาร์ฟด้วยซ้ายมือ ภายในนี่ก็ณปัจจุบันนี้ใช้เป็นห้องพักผ่อนนะครับ ซึ่งเราสามารถปรับเป็น ห้องนอนได้นะครับอันนี้เขาเอาโต๊ะทานข้าวมาวาง จุดเด่นของ หลังเล็กนี้ก็คือ ตัวระเบียงของเขาครับ จะติดกับริมน้ำตรงนี้เลย นะฮะได้ฟีลบรรยากาศ ชิลๆสวยๆนะฮะคุณผู้ชม พื้นที่โดยรอบก็สะอาดสะอ้าน นี่เป็นบ่อน้ำเก่า มา เข้ามาข้างใน ไฟนี่เวลาเราไม่ได้อยู่นะ เขาจะปิดอัตโนมัตินะครับอ่ะเปิดหน่อย ไฟไม่ได้เวลาไม่ได้ใช้งานเนี่ยเขาจะปิดอัตโนมัตินะครับ เมื่อกี้เดินเข้ามายังเปิดอยู่เลย แอร์เป็นแอร์สี่ทิศทาง ตัวใหญ่ๆนะฮะ นี่ยาวไปมีครัวแยกไว้ข้างนอกตรงนี้ อีกหนึ่งจุดนะครับ ลานด้านหน้าเป็น พื้นที่สนามหญ้านะครับเสริมฮวงจุ้ยด้วยตัว น้ำพุนะฮะ ตัวบ้านนั้นจะเป็นลักษณะบ้านไม้นะครับเป็นไม้สักทองนะฮะทุกคน แล้วก็เป็นบ้านที่พร้อมเข้าอยู่เลย อย่างมากก็ทำพื้นอีกนิดหน่อยนะครับโซนด้านหน้าตรงนี้ อันนี้ก็เป็น ระเบียงนั่งเล่นนะครับ จุดแรกที่เราเข้ามานะครับเป็นพื้นที่โซน รับแขกนะฮะตรงนี้ลักษณะห้องประมาณ4 คูณ 8 เมตรนะครับโดยประมาณ4 คูณ 8 4 คูณ 9เป็นแบบโล่งๆโปร่งๆเสริมด้วยตัวกระจกนะฮะพวกผนังฝ้าต่างๆก็เป็นงานไม้สักนะครับ พื้นทุกอย่างเป็นไม้หมดนะฮะ เข้ามาปุ๊บนะคุณผู้ชม ด้านขวามือตรงนี้เป็นพื้นที่นั่งเล่นพื้นที่ดูทีวี ยาวไปนะฮะก็เป็นส่วนของครัว แล้วก็มีประตูเชื่อมออกไปบริเวณด้านหลังด้วย เวลาทำอาหารเสร็จก็สามารถ ไปเสิร์ฟเรือนหลังเล็กได้นะครับหรือทานในนี้ก็ได้เพราะมีจุดทานอาหารอยู่นะครับ ห้องน้ำมีอยู่ตรงด้านหน้าตรงนี้2ห้องนะครับส่วนห้องนอน จะมีทั้งหมด3ห้องนะครับ มีแอร์ในตัวหมด ห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่มี ตัวห้องน้ำในตัวแล้วก็ อันนี้ห้องเก็บของห้องแบบ เราปรับเป็นห้องแต่งตัวได้นะครับอาจจะเสริมเป็น ชุดตู้บิวอินข้างในเนาะตัวห้องจะได้โล่งๆหน่อย อันนี้ก็ห้องน้ำในตัว ตู้ทุกอย่างก็จะเป็นตู้ไม้นะครับ สำหรับห้องด้านนอกนะครับ เขาจะแยกเอาไว้นะฮะเป็น2ห้องด้วยกัน นะครับ เนี่ยห้องน้ำ2ห้อง แล้วก็ อันนี้นี่ อันนี้อีกห้องหนึ่งนะครับข้างบนนี้มีทั้งหมด3ห้องนอนนะครับคุณผู้ชม เสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวเราไป สวนเราลงบันไดมานะครับ นี่ เราไปส่วนของด้านหลัง คือผลไม้ทุกอย่างเนี่ยมีเกือบทุกชนิดนะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นสวนผสม ขนาดใหญ่นะครับ และมีพื้นที่โรงจอดรถข้างหลังอีกประมาณ3คัน นะครับมีห้องสำหรับคนงานด้วยและจอดตรงนี้ได้อีก2คัน ตรงนี้ 5-6 คันสบายๆแท้งน้ำสำหรับใช้2แท้ง2แท้งนะฮะ เนี่ยลูกยอฝรั่ง มะพร้าวนะครับ มะยงชิด เงาะ แล้วก็ รอบๆที่เนี่ย มีต้นสักนะครับต้นสักนี่ต้นสูงๆนะ เป็นร้อยต้นเลยหลายร้อยต้นนะฮะ มะม่วงลำไยนะครับ กล้วยมีหมดเลย ทุกส่วนคือเขาเดินระบบน้ำไว้หมด นี่คือส่วนของสวนสวนก็กั้นรั้วไว้อีกทีนึงนะครับยาวยันนู่นเลยนะ ข้างหลังนี่มีไม้ผลเพียบเลยนะครับ คือเขาวางแผนเรื่องระบบน้ำได้ดี สำคัญของบ้านสวนคือพวกระบบน้ำนะครับ ยาวยันด้านหลัง